สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขุสุขคนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้มาแบบครอบครัวครับ หลังจากสงกรานต์แล้วบ่ได้ลงคลิปไปมื้อนึงเอามาแบบครอบครัวครับมื้อนี้มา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 เบิ่งพี่น้องพาพี่น้องมากินหยังต้มไก่พี่น้องต้มไก่ใส่ผักเขาเลยเบิ่ง <laughs> กินหลายคนต้มไก่เนี่ยลวกข่านำนะครับ มีแหนมมาพร้อมเอาแบบครอบครัวเบิ่งพี่น้องให้เบิ่งคักๆ <laughs> นี่สาวสี
สวัสดีค่ะ
นี่ภรรยาบ่าวท้าวเด้อบ่แม่นน้องสาวหลายคนเพิ่นว่าน้องสาวว่าซั่นบ่แม่นพี่น้องนี่ลูกสาวบ่าวท้าวครับบ่แม่นเด็กเลยเด้ครับนี่ใหญ่แล้ว
ใหญ่กว่าแม่
ใหญ่กว่าแม่แล้วอ่าคนนั้นหลานสาวนี่หลานสาวครับพี่น้องมาอยู่นำนี่มาเบิ่งลูกชายบาดนี้เอ้าพี่น้องว่าแต่คนนั้นลูกชาย
ครับ
นี่ลูกชายบ่าวท้าวผิวผิวตะกี้บ่าวท้าวก็แนวนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้หลานครับพี่น้องนี่หลานนี่ที่ไปกินนำบ่าวท้าวมา
บ่าวภูมิ
บ่าวภูมิบ่าวภูมิอันนี้บ่าวบ่าวหยังเกาะ
บ่าวคอมครับ
บ่าวคอมเบิดบ่าวคอมใหญ่เป็นบ่าวเบิดแล้วพี่น้องมามาพี่น้องมาเบิ่งใส่เป็นถาดเลย
เปิดติ๊บข้าวลูก
กินเลยลูกต้มไก่ต้มไก่มาเป็นถาดลวกข่าเอ้ยลูกบ่กินลวกข่ามาหาทางนี้ก็ได้
เอาไป
อ่ามามาถ่ายแบบเรียวๆยาวๆเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวแบบกินครบแบบครอบครัว
เก็บขยับเข้ามา
อ่ะกินแบบครอบครัวพี่น้องเบิ่งติ๊บข้าวก็ติ๊บบักใหญ่เลยอ่าได้บรรยากาศโลดนะสาวสีมากินข้าวนำ <laughs> บ่ได้ไปกินสองคนเด้พี่น้อง
อ่ะมันนี่ของ
หลังจากสงกรานต์แล้วพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
เมื่อยเอแลว่าซั่นช่วงสงกรานต์เสียงจักเสียงอิหยังแหน่ตึมต่ำตึมต่ำจัดบ่ได้พี่น้องมื้อหนึ่งเพราะว่ามื้อสุดท้ายเพิ่นมื้อวานนี่อันลูกชายนี่คันหมู่บ่มาก็บ่มาเด้พี่น้องอายกล้องนี่ยิ้ม
เอากิน
<laughs> ได้แต่ยิ้มเด้ลูกชายนี่
ไม่ยิ้มแนวนั้นลูก
เออได้แต่ยิ้มเอ้าจัดเลยลูกจัดเลยจัดเลยมาเด้อพี่น้องเด้อ
มีแหนมมานำ
มีแหนมใส่โอ้โห
แหนมเนื้อแหนมเนื้อ
ข้าวก็ข้าวฮ้อนๆบาดนี้โอ้ยคักหลายโอ้โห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 
เขาคำใหญ่
นี่ข้าวคำใหญ่เลย เอาบ่ภูมิแจ่ว
เอา
นะเอานี่
วางให้ผม
เออจ้ำน้ำลุงเด้อลุงลงตัวนี้ก่อนโอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องอืมกินแบบครอบครัวสิบ่เห็นบ่าวท้าวเด้อเพราะว่าบ่าวท้าวเป็นคนถือกล้อง
แล้วก็ซื้อให้บ่ล่ะ
อืมเฮ้ยสาวสีถือให้อยู่ อืม เป็นจั่งใดต้มไก่
แซ่บ
แซ่บ บ่แซ่บจั่งใดต้มเองเนาะ <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย แซ่บบ่ภูมิ
แซ่บครับ
หือ แซ่บบ่น้องเขต
แซ่บค่ะ
แซ่บ
ของมักเค็ด
ของมักหยังก็ต้มยำไก่
อาหารที่ชอบต้มยำไก่
ต้มคักต้มแน่เนาะ
มาสิซื้อให้
เอาไปวางกล่องไว้บ่บ่ วางกล่องไว้ก่อนพี่น้อง อืมเอาบ่แล้วบ่แล้ว ถือดีกว่า เอา วางมันบ่มันบ่เห็นตัว บ่เห็นมุมบ่ได้มุม <laughs> เบิ่งนั่งใกล้ลูกชายก่อน คือกันอยู่บ่พี่น้องเอ้า ระหว่างบ่าวท้าวกับลูกชายกับหลานชาย เป็นจั่งใด
ไผคือไผว่าติ
ไผคือไผ
ไผคือบ่าวท้าว
ไผคือบ่าวท้าว <laughs> อันนี้ก็ใหญ่เป็นบ่าวแล้วพี่น้อง ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว อืมข่า
ข่าหยังข่าน้ำ
ข่าน้ำข่าลวกเขาว่า อืมงับเข้ามาเฮิงบ่ล่ะหั่น หือ
ต้มก่อน
อืม ต้มใส่ไก่นำหั่น ไปกินข้าวปลาบ่เฮาจักมื้อ หือ อืมเอา สาวสีไอแล้วบัดนี้ กินน้องเฮ็ด เฮ็ดตุกปุกอยู่ อืม เฮ็ดตุกปุกเลย น้องเฮ็ดหนักจักโลลูก
ขอไม่บอก
ขอไม่บอก
หกสิบโล
อืมหกสิบโล เกตหนักจักโลเกต
ห้าสิบเอ็ดค่ะ
ห้าสิบเอ็ดเออจะพูดเลยบัดนี้
แปดแปดสิบหก
ปะโตพี่ค่อมดิ
หกสิบเอ็ดครับ
โอ้หกสิบเอ็ดสิหนักซ้ำพอล่ะ โอ้ย
นักสัมพอนี่พอนักเท่าใด
ฮะเจ็ดสิบ น้ำหนักลดตัว เวียนหัวเนี่ยจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า ตั้งกล้องไม่เห็น
ทิบเขาบัง
อืมอ๋อเอาแบบเรียวๆเอาแบบยาวๆสาวสีห้าตะปั่นได้สามคำอืมนะสามคนสามคน <laughs> ผมเหรอได้ปะหืมเอาบ่ลูกอืม
ทิชชู่นะเจ๊
อืมอืมอืมเอาแล้วมาดึงมาดึงมาเอออ่าโอ้สงสัยก็อยากนำเว้ย <laughs> สงสัยหิวข้าวสงกรานต์บ่ได้กินข้าว
การกินแต่น้ำ
สงกรานต์กินแต่น้ำโอ้เล่นน้ำจนแหล่จนดำเบิดพี่น้องเอ้ยคักหลาย
ว่างไว้ข้างหลัง
ไม่ได้ลูกหืมต้มยำไก่
แซ่บบ่ลูก
ต้มไก่บ้านต้มไก่บ้านพี่น้องไม่เกิดขึ้นว่าปากว่าเบาหืม
มันขาดจะกินน้องไม่ได้อยากเว้า
อืม
ข้ากินอยู่ว่าบ่ได้กินแม่
ไอ้ภูมิแซ่บบ่เนี่ย
แซ่บครับ
อืมคันแบบถ่ายบรรยากาศครอบครัวนี่เนาะให้พี่น้องชมพี่น้องว่าอยากอยากชมหลายท่านอยู่แต่มันก็บ่ค่อยมีโอกาสเดี๋ยวสิไปกินกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบัดนี้
ได้ยินเสียงรถแล่นรถ
ฮะ
ถนน
หืมบ่ได้ยินดอกได้ยินคำหนึ่งอืมข่านี่แซ่บพี่น้อง
คนมีขา
หืมอืม
คนมีขา
มีข่า
บ่าวท้าวคนมีขา
คนมีข่าเห็นบ่กินกับเอามากินกับแจ่วบ้าสดน้ำต้มบัวเร็วจ้ำจั่งซี้มันจั่งนัว อืม ให้เปลี่ยนที่ให้สาวสีกินข้าวเด้อพี่น้องบัดนี้
กินโลดกินอีกข่อยปั่นกินก่อนนะดิ
หืม โอ้สาวสีปั่นก่อนแล้ว
อืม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 
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเพิ่นกิน ต้มไก่แนวมักเพิ่นอ้อเอ้า ลูกสาวเฮ็ดตุกปุกพี่น้อง อันอิหยังก็ ไปสงกรานต์บ่ ไปทาแป้งเขาเขาจับแก้มเพิ่น <laughs> เขาว่าเป็นตาซังเด้อครับว่าเฮ็ดตุกปุกอยู่ว่าซั่น
เขาอ่อนสอนแก้มบ่
เขาสอนแก้ม มื้อนี้ บางท่านก็เดินที่เดินทาง กลับ ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้ว
รถคือสิติดขนาดเนาะ
ติดนะ เพราะว่ามื้ออื่นเนี่ย
เพิ่นว่ามิตรภาพของแท้เพิ่นว่า
อืม ไม่เคยทิ้งกันนะ
มิตรภาพไม่เคยทิ้งกันค่ะบ่ทิ้งอีหลี จอดากกันอยู่เด้ รถ คือสิติดขนาด
ติดครับอืมบางหม่องหลายหม่องหลายบ่อนก็ ผ้าป่ามาหั่น ผ้าป่าช่วง สงกรานต์ อืมยามมาใกล้ๆลูกชายก่อน เอ้าอิ่มแล้ว อะไร พ่อกำลังว่าสิยามมาใกล้ <laughs> ลูกชายนี่บ่ปากอีหลีเด้พี่น้อง <laughs> แนวมักเพิ่นก็คือก๋วยเตี๋ยว มักคัก กินก๋วยเตี๋ยว มื้อหนึ่ง พาปู่ไปกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วเจ้าของกินจนอิ่ม สั่งกินแต่เจ้าของปู่นั่งเบิ่ง ปู่ปู่ว่าบ่กินดอกว่าซั่นปู่ว่าก็เลยได้พามาซื่อๆพาปู่ไปกินก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าปู่บ่ได้กิน
ปู่คือบ่ได้กิน
เอาเพิ่นสั่ง
ปู่บ่ได้สั่งแม่นบ่
อืมเพิ่นสั่งเอาแต่เจ้าของ
มีแต่หลานสั่งหลานก็เลยสั่งเอาแต่ของเจ้าของ
แม่น บ่ปากเด้อสั่งกับแม่ค้าก็ยัง แม่ค้าอุ้ย แม่ค้าก็ยังงงเนาะ กินตัวนี้ก็ มาเฮ็ดกลางจางอยู่ เฮ็ดกลางจาง อื้อหือ
เผ็ด แซ่บบ่
ใช่
จักแซ่บบ่แซ่บเบิ่งแก้ม
อืม กินได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพุ่นนี่
บ่กินแต่ยามนอน
อืม
บ่กินแต่ยามหลับบ่แม่นบ่กินยามนอน
อืม
ขนมนี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงยังได้
ยามนอนก็ยังกิน
เหรอ เจ้ามักกินขนมบ่ลูก
อืม
เนี่ย
เก็บ
อ๋อ
คือคำว่า
ไม่สุดร้อนๆเย็นเบิดซ้ำ
อืม แซ่บบ่ภูมิ
ปลูก ปลูกไว้นำคันนาเด้อพี่น้องนี่ อัน หน้าดุดใหม่นี่งามๆ
ปลูกไว้นำคันนาบัดเทื่อไปขุด คันนาขาดเบิด
บ่ขาด ขุดจั่งใดบ่ให้มันขาดเนาะ ขุดแล้วก็ถมไป เบิ่ง ข่าอ่อนข่าโล มันจะบ่หืนแรง หืน หืนหืน หืน เอ้า เอ้า
อืม กินสูตรที่ละลูกเผ็ด
อื้อหือ ข่าแก่ตัวนั้น เอ้า สาวสีปวดแขนแล้วพี่น้อง
บ่ได้ถือกล้องโดน
มื้อนี้เราบ่ได้ไปนั่งกินของคนนะ นั่งแบบ หลายๆคน โอ้ยเบิ่งขอชิมเบิ่งแหนมก่อน โอ้ย ส้มครับโอ้ยพุ่นน่ะ แหนมมัน เขาซื้อไสเกาะ
ซื้อ
ชนบ่
อยู่บ่อยู่แถว หยังเกาะก่อนเราสิไปกินข้าวเที่ยงนั่นนะพนมสารคาม
อืม
มันอยู่ปั๊มน้ำมันอยู่ปั๊มปตท
อืมอืมอืม พนมสารคามมัน จังหวัดเลย
แถว
ฉะเชิงเทราบ่ลูก
ฉะเชิงเทรา
อ๋อเก่ง เอาประเทศไทยมีจักจังหวัดลูก
เจ็ดสิบ
เจ็ดฮะ
เจ็ดสิบหก
ทำไม
หรือเปล่า
เอาจักจังหวัด
เจ็ดสิบหกจังหวัดเพราะกรุงเทพเอาเป็นจังหวัด
เป็น
มันเป็นเมืองหลวง
มันเป็นเขตปกครองพิเศษ ประเทศไทยมีเจ็ดสิบหกจังหวัด เพราะว่ากรุงเทพมหานครเป็นเขตปกครองพิเศษเข้าใจบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขา
อืม โอ้ยแซ่บโอ้แหนมคือแซ่บกินกับบักพริก
แหนมแบบมีแต่เนื้อ
แหนมเนื้อ
หนังหนังนิดนึงแล้วก็บ่มีข้าว
หนังนิดนึง แม่นบ่มีข้าวแซ่บเลย
บ่มีข้าวเพิ่นบ่ได้ใส่ข้าว
อืมบักพริกเพิ่นแถมมา พอดี
พอดีหยัง
แซ่บ
บ่นึกว่าพอดีคำ
อืม
ในหม้อยังยังอยู่เด้อ
อืม มา ให้สาวสีปั่นกินต่อพี่น้องบัดนี้
เลย
อืม เบิ่ง ถาดบักใหญ่พี่น้องเอ้ย อืม เป็นห้องท้องไปแล้วสาวสี
ฮองท้องไว้แล้ว
ห้องท้องก็นี่แหละ
เขาฮู้ว่าเราสิได้จับได้ถือกล้อง
อ่าจับถือกล้อง <laughs> โอ้สิได้ถือกล้องเลย เพราะว่าแซ่บดีอยู่แหนมเขาเจ้า แซ่บดี อิ่มหรือยังลูก ฮะ
อีกนิดนึง
โอ้ อ๋ออีกนิดนึงอ๋อเอาเอา ดูนะ ตุกปุกอยู่ พอได้หยอกแต่ลูกสาวแล้วพี่น้อง แต่กี้ให้พ่อกอดเด้คุมื้อนี้ แล้วโลด <laughs> คุมื้อนี้บ่ได้บ่ได้ใกล้เพิ่นดอก ต้อง ซูซี่เอาจั่งได้ใกล้ เข้าห้องไผห้องมันแล้วก็แล้วนี่ ไปห้องไผห้องมันแล้วเป็นจั่งใดทางนี้ ฮะ ยังบ่ทันอิ่มบ่
อิ่มแล้วครับ
<laughs> จนสิบ่เห็นตาแล้วพี่น้องเบิ่ง <laughs> ยามยิ้มนี่ตานี่ปิดไว้เลย ยามยิ้มปิดตากันไว้เลย เอาเอามันอิ่มลูกซดในที่แก้วนี่ พู้นน่ะ ตักตักอีกบ่ ฮะ พู้นใส่ต้มไก่ถาดหนึ่ง นี่ล่ะพี่น้องแย่งญาติกัน กินมุมมิมมุมมุม มุมมิบมุมมิบใส่ แซ่บคัก ข้าวก็ข้าวร้อนร้อนเนาะพู้นน่ะ ติ๊บข้าวก็ได้ติ๊บบักใหญ่เลย โอ้ผมสาวสีคือ ไทยแท้ มีอั่นพลังเหล็กกล้าอยู่ในหัวนี่ <laughs> บ่เป็นหยังดอกพี่น้องมันลม อ่ามันลม พากันกินอยู่นี่ อยู่บ้านนี่พี่น้องอยู่บ้าน บ้านหลังใหม่นี่ล่ะพี่น้อง หลังสงกรานต์เบิ่งทางหน้าพี่น้องแดดแดด เอาอันรถ มา สรงน้ำสรงนี่สรงหลังวันสงกรานต์พี่น้องจอดเรียงกันไว้ อ่า จอดเรียงกันไว้สรงหลังวันสงกรานต์ เพราะว่า วันสงกรานต์ ไปบ้านพ่อเฒ่าไปบ้าน ไปบ้านย่าพาเพิ่นไปบ้านย่าแล้วก็มื้อวานไปพาลูกๆไปเล่นสงกรานต์ ตอนบ่าวท้าวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่ทันได้ปลูกอัน ต้นไม้ต้นหญ้าครับพี่น้องมันเป็นโล่งๆปลูกเรียบร้อยครับพี่น้องบัดนี้ ปลูกเรียบร้อย มันสิเขียวแล้วบัดนี้พี่น้องเบิ่ง บ่าวท้าวขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งเขียวๆงามๆก่อน สวน เฮ็ดสวนครับทางนี้ หม่องตะกี้มันโล่งครับหม่องนี้ อ่าบ่าวท้าวก็เฮ็ดสวน เฮ็ดสวนใส่ บ่ เพราะว่าหยังมันมันแห้งมันแล้งมันแดด หม่องนี้ก็ใส่ลงรถไปพี่น้อง <laughs> เอาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งมื้อนี้บ่ได้ไปทุ่งนา กินข้าวอยู่บ้านครับพี่น้องมื้อนี้ กินข้าวอยู่บ้านกับลูกกับหลานกับครอบครัวเอาลองเบิ่งพี่น้องพี่น้องว่าอยากเบิ่งแบบครอบครัว ฮะ ครอบครัวให้พี่น้องเบิ่ง โอ้พูดน่ะ
สิอิ่มแล้วเด้อนี่
สีอิ่มเลย
เฮ็ดอิ่มยัง
เอาสีอิ่มก็สิได้ลาพี่น้องฮ้อนตัว เอา เดี๋ยว โอกาสหน้านะครับถ้ามีก็สิได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งอีกนะครับได้ชมนะครับได้ชมได้เบิ่ง บรรยากาศบ้านๆบรรยากาศแบบครอบครัว นะครับจริงๆถ้าไปกินอยู่ อยู่ป่าอ่าอยู่ทุ่งนาก็สิได้อีกฟีลหนึ่ง ได้อีกบรรยากาศหนึ่งแม่นบ่อ้วน นะ อ่าได้อีกบรรยากาศหนึ่ง ก็ มื้อนี้อยู่บ้านนะครับเอา ลาพี่ลาน้องนะครับลาพี่ลาน้องบอกพี่บอกน้อง ว่า ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับเดินทางปลอดภัยไปหันมานี่ก็ ขอให้มีความสุขเด้อพี่น้องเด้ออ่าเดินทางปลอดภัยเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ขอให้ราบรื่นนะครับเงินไหลนองทองไหลมาอ่าเงินไหลนองทองไหลมาเอาเบิ่ง เอาแบบเห็นแบบหลายๆคนเอาสวัสดีพี่น้องก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเอาบ่าวท้าวสิสวัสดีผู้เดียวได้บาดนี้เอาก็ฝากพี่ต้อนน้องสู่ขุนสู่คนคือเก่านะครับบรรยากาศครอบครัว อ่าบรรยากาศครอบครัวก็ อาจสิหมุนวืดวาดวืดวาดแหน่จักหน่อยนะครับก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องว่าอยากเห็นพี่น้องว่าอยากเบิ่งก็จัดให้พี่น้องได้ชมจักหน่อยนะครับหลังเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมนะครับฝากพี่ต้อนน้องสู่ขู่สู่คนคือเก่านะครับมักอะไรถือใจกระแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ